หมูตัวนี้กำลังจะไปโรงฆ่าสัตว์ครับ แต่โชคยังดีที่หลุดตกรถลงมาเจอคนดีมีเมตตารับเลี้ยงเอาไว้ จึงทำให้หมูตัวนี้ได้ต่อชีวิต ได้อยู่กับคนดีมีเมตตา ได้ทำตามสิ่งที่ใจตนปรารถนา หลายท่านอาจมองว่าเป็นความโชคดีของหมูตัวนี้ที่ได้รับความเมตตา แต่ในกฎไตรลักษณ์อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ผมได้น้อมกรณีหมูตัวนี้มาพิจารณาใส่ตนเอง ทำให้ผมรู้ว่าความโชคดีที่ได้รับความเมตตา นั้นเป็นเพียงส่วนประกอบในชีวิต แต่ที่สำคัญคือเป็นการยืดเวลาในการสร้างสะสมบุญ เพื่อสะสมไปให้ถึงเป้าหมายสูงสุด คือนิพพานในชาติใดชาติหนึ่ง เพราะวันนี้แม่ขัน แม่พี่นี ท่านเสียชีวิตด้วยวัย 85 ปี ถือเป็นคนใกล้ชิดในครอบครัวผม ที่ทำให้ผมตระหนักถึงความตายที่ถดถอยลดน้อยลงอยู่ตลอด คนทั่วไปตายผมไม่ตระหนักเท่าคนที่รู้สึกรักในครอบครัว แม่ขันท่านมีวัตถุภายนอก เงินทอง บ้านเรือน ที่ดิน แต่นั่นมันก็ไม่มีความหมายอีกต่อไปครับ มันทำให้ผมเห็นชัดเจนขึ้นว่า ในช่วงเวลาที่ได้ยืดเวลารอวันตาย เปรียบเหมือนหมูตัวนี้ ชีวิตของผมจะต้องเร่งสร้างสะสมบุญ เพื่อไม่ต้องกลับมาเกิดอีกนั่นเองครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับหมูตัวนี้ และวางแผนชีวิตของคุณไว้อย่างไร ขอให้บุญกุศลจากบทความวิทยาทานนี้ มีอานิสงส์ส่งต่อให้คุณแม่ขันตี ภูจิตทองด้วยเถิด สาธุ ศีล สมาธิ ปัญญาครับ